บ๊ะจ่างเป็นข้าวเหนียวมีไส้หมูกุนเชียงแปะก๊วยเผือกเห็ดหอมห่อมัดด้วยใบไผ่และเชือกฟางพอถึงเทศกาลบ๊ะจ่างเมื่อไหร่พวกเราก็ได้กินของอร่อยกันทุกปีและนี่คือรูปปั้น 屈原ขุนนางตงฉินผู้ให้กำเนิดขนมบ๊ะจ่างค่ะขุนนางคนนี้กับบ๊ะจ่างเกี่ยวข้องกันยังไงแล้วทำไมถึงมีรูปปั้นของเขาที่นี่ด้วยเดี๋ยวมาดามจะเล่าให้ฟัง ก็เพราะที่นี่คือเมืองอีชางเมืองที่ 屈原ถือกำเนิดขึ้นซึ่งก็เป็นเมืองเดียวกับที่เล่าปี่พ่ายแพ้แก่ลกซุนแม่ทัพของง่อก๊กตามวรรณกรรมสามก๊กนั่นแหละค่ะ 屈原คือขุนนางจีนผู้ซื่อสัตย์เก่งการปกครองออกเยี่ยมเยียนราษฎรนำเรื่องราวร้องทุกข์ทูลต่อฮ่องเต้เพื่อให้ทรงแก้ไขแต่ภายหลังถูกขุนนางกังฉินอิจฉาริษยากลั่นแกล้งใส่ความ 屈原ในที่สุดฮ่องเต้หูเบาหลงเชื่อสั่งเนรเทศ 屈原ออกไปอยู่หัวเมืองชายแดน 屈原นั้นแม้ตัวจะอยู่แสนไกลแต่หัวใจยังเป็นห่วงราษฎรทำหนังสือเสนอแนะข้อราชการที่เป็นประโยชน์ให้ฮ่องเต้แต่ฮ่องเต้กลับไม่สนใจ 屈原จึงน้อยใจเขียนกลอนรำพันชีวิตข้าราชการอันรันทดถวายบังคมลาพร้อมกับตัดสินใจกระโดดแม่น้ำแห่งหนึ่งในมณฑลยูนนานจนจบชีวิตข้าราชการในวันที่ห้าเดือนห้า ทันทีที่ชาวบ้านรู้ข่าวต่างก็ช่วยกันค้นหาร่างไร้วิญญาณของ 屈原แต่ก็หาไม่พบพวกเขาจึงนำข้าวปลาอาหารโปรยลงไปในแม่น้ำเพื่อเป็นการเซ่นไหว้ดวงวิญญาณแต่กลับโดนปลาและสัตว์น้ำแย่งกินหมดหลังจากนั้นไม่นานก็มีชาวบ้านฝันว่า 屈原มาบอกให้เอาอาหารห่อด้วยใบไผ่มัดด้วยเชือกให้แน่นใช้เรือหัวมังกรพายออกไปโปรยกลางแม่น้ำปลาจะได้กลัวพญามังกรไม่กล้ามาแย่งอาหารนั่นจึงเป็นที่มาของการแข่งเรือมังกรและอาหารที่เรียกว่าบ๊ะจ่างซึ่งก็คือข้าวเหนียวและเครื่องเคียงห่อด้วยใบไผ่และมัดด้วยเชือกนั่นเอง